สวัสดีค่ะ พบกับ KruKat Nattaphat อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูแคทจะพาทุกคนมาอัปเดตกวางตุ้งดอกไม้ไฟค่ะ แต่วันนี้นะคะก็คือมีหลายคนสงสัยนะคะ ว่ารสชาติของกวางตุ้งดอกไม้ไฟมันมีรสชาติเป็นยังไงนะคะ วันนี้นะคะครูแคทจะพาทุกคนมาชิมแบบสดๆดูนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ โกโก้ เดี๋ยวจะมาเด็ดต้นสวยๆนี้นะคะ เดี๋ยวจะเลือกเด็ดใบกลางๆแล้วกันนะคะ เพราะว่า กลัวแบบเผื่อใบล่างมันแก่นะคะ แต่จริงๆแล้วยังไม่เคยกินนะคะ นี่นะคะ กรอบมากเลยนะคะ จากฟังเสียงเด็ด เดี๋ยวไปชิมกันเลยค่ะ นี่นะคะ ใบกวางตุ้งดอกไม้ไฟที่เด็ดมานะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆก่อนนะคะ อันนี้ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ คือลักษณะใบของเขาจะเป็นมนๆนะคะ เป็นมนๆ เดี๋ยวจะดมก่อนนะคะ กลิ่นเหมือนกวางตุ้งทั่วไปเลยค่ะ เหมือนกวางตุ้งฮ่องเต้ เหมือนกวางตุ้งบ้านเราเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมก้านก่อนนะคะ เสียงกรอบมากเลยนะคะ อันนี้ล้างมาแล้วนะคะทุกคน ก้านนะคะจะมีความแบบอวบน้ำนะคะ เนื่องจากแบบดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะรดน้ำเช้าเย็นนะคะ แล้วก็ช่วงวันสองวันนี้ฝนตกด้วยค่ะ มีความ กรอบ อวบน้ำแล้วก็ มีความหวานค่ะ หวานของผักนะคะ เดี๋ยวมาชิมใบกันนะคะ ใบก็ เหมือนกวางตุ้งเลยค่ะ เหมือนกวางตุ้งเลย กลิ่นอ่อนๆนะคะ ไม่เหม็นเขียวนะคะ อันนี้เป็นใบกลางๆนะคะ ไม่ใช่ใบล่างเนาะ ที่เด็ดมาคือเป็นใบกลางนะคะ แล้วก็ ไม่มีความขมเลยค่ะ อร่อยค่ะ จากที่ชิมนี่นะคะ จะ สามารถกินสดกับน้ำพริกกับป่นกับแจ่วบ้านเราได้เลยนะคะ สรุปก็คือกวางตุ้งดอกไม้ไฟรสชาติก็จะเหมือนกวางตุ้งฮ่องเต้หรือกวางตุ้งธรรมดานะคะ แต่ว่าลักษณะพิเศษของเขาคือลักษณะใบของเขาจะกระจายออกเป็นเหมือนดอกไม้ไฟนะคะ หรือชื่อของเขาก็คือกวางตุ้งญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ สำหรับการตามติดชีวิตกวางตุ้งดอกไม้ไฟวันนี้ KruKat ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ